สวัสดีครับ
อะไรออกมาพี่พีกินน้ำทำมาให้หนู
วันนี้ผม เน่งเกอร์พลครับมาเจอกับ
หนูคิดมากเลยว่าพี่ตายจะทำอะไรหนู
น้องอ๊อฟ
ออฟสเตทฟันมานี่
คน
เหมือนเหมือนเหมือนพี่นุ๊กอะ
คนบ้านเดียวกัน
สุรินทร์พี่อยู่อำเภออะไร
อำเภอศรีขอรภูมิ
ผมอยู่ชุมพลบุรี
เพราะว่า
เขมรต้องพูดได้
สุรินทร์ พูดเขมรได้นิดหน่อย
เขมรพูดได้
จะว่าพูดเขมรได้เหรอ
พี่ปายบอกว่าเอาน้ำมา
เขมรพูดได้
เดี๋ยวว่า
ให้
ได้ได้ได้
ทุกคำทุกคำเลย
จังหวัดไหนในสุรินทร์เหรอ
สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์
ยังกระบาล
กระบาลอยู่หัว
อ่านี่หัว
อ่า
ก็ยิ้มเขินหนูร้องเพลงยืนผ่าน
กระมุม
กำมมนี่ผู้สาว
เอ๋
ผู้สาวกัน
เออถือว่ารู้จริงดี
พี่ถ่ายผ่าน
รู้จริง
ว่ะ
รู้จริงรู้จริง
ครับ
พี่ปายเดินมาตรงนี้
รู้จริง
กะเลาะ
แล้วผู้บ่าว
ผู้บ่าวกันเลาะ
อ่า
อ่ารู้รู้
ฮัลโหล
กันนุย
ก
อ่า
กะนุย
เออ เออหน่วย
กะนุยอ่ะเอาเอาเอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวอธิบายให้เต้เข้าใจง่ายคือกะนุยนี่คือมันมันมันเป็นการชมว่าน่ารักนะอย่างเช่นนะยกตัวอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น
อ่า อย่างเช่นอย่างเช่นชมน่ารักโอ๊ยพี่เต้คุณตอบหน้ากระนุยจังเลย
เออเอาไว้เอาไว้ชมผู้ชายด้วยกัน
สมมติสมมติอย่างนี้เราเราเรายิ้มให้เลย
ยิ้มเลยดีใจ
ยิ้ม ยิ้มยิ้ม
เอาเหรอ
อ่ะสมมติเตะเดินเออ
ชมชมชมได้ทุกคนเลยไหมผู้หญิงผู้ชาย
ได้ทุกคน
แต่ส่วนมากจะชมผู้ชาย
ก็แต่ส่วนมากครับแนะนำให้ชมผู้ชาย
อย่างเช่น คุณตอนเดินเนี่ย
เดินเดินมาปุ๊บ
อุ้ยคุณตอนหน้ากระนุยจังเลย
เตะกันหน้ากันนุยจังเลยเนี่ยคือ
นี่
แปลว่าแปลว่า
หน้าเอ็นดูน่ารัก
น่ารัก
น่ารักน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บไปด้วยนะเผื่อเผื่อเผื่อเจอสาวสุรินทร์
เออโอเคโอเค เตะเออเราสุรินทร์
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่านี่นี่
โอเคโอเค
ดีดีดี
สัญญาสัญญา
ขอบคุณครับผม
จับมือโอเคโอเค
โอเค
ครับครับ
โอเคไป
กันนุยกันนุยนะกันนุยน่ารัก
ไปไปกันนุยน่ารักโอเคเตะ เออหากินเลย